สวัสดีค่ะ วันวีเซล เอ็ม จี นะคะ วันนี้จะพามาพบกับเจ้า MG IM6 หก ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับในราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตัวนี้นะคะจะวิ่งได้สูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ขนาดแบตเตอรี่นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ มาพร้อมกับนะคะไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วก็มีในส่วนของไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยตรงนี้นะคะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สิบสอง จุดค่ะ จะอยู่ด้านหน้าทั้งหมด หก จุด ด้านหลัง หก จุดค่ะ ตรงนี้นะคะล้อแม็กเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วนะคะ แล้วก็มีในส่วนของกล้องรอบคันมาให้ทั้งหมด เก้า จุด มือจับตรงนี้นะคะเป็นระบบเซ็นเซอร์สะดวกสบายมากขึ้นในการใช้งานค่ะ ในส่วนของไฟท้ายตรงนี้นะคะเป็นแบบ skyline นะคะ มีมาให้พร้อมกับตัวประตูท้ายไฟฟ้านะคะ พร้อม kick sensor ตรงนี้นะคะ เพื่อความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ แล้วก็ด้านสัมภาระท้ายเนี่ยจะค่อนข้างกว้างมากเลยค่ะ ภายในนะคะเบาะผู้ขับขี่นะคะมาพร้อมกับ Welcome Seat นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปรับ Memory ได้ทั้งหมด สาม ที่นั่งเลยค่ะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ดีไซน์ใหม่มาพร้อมกับหน้าจอทั้งหมด สอง หน้าจอ เพื่อให้ครบครันกับการใช้งานฟังก์ชันตรงนี้นะคะ จอด้านบนนะคะ จะเป็นในส่วนของการ entertain นะคะ ดูหนังฟังเพลงนะคะ ในส่วนของจอกลางตรงนี้นะคะ จะใช้สำหรับปรับฟังก์ชันต่างๆในรถนะคะ ปรับได้จากจอตัวนี้เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะก้านด้านซ้ายนะคะจะใช้ในส่วนของเรื่องการควบคุมเกี่ยวกับไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าที่ปัดน้ำฝน แล้วก็ด้านขวานะคะจะเป็นในส่วนของช่วยควบคุมเกียร์ค่ะ รถคันนี้นะคะเสริมความ premium ด้วยนะคะ ในส่วนของไฟ Ambient Light นะคะ มีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก เฉดสีค่ะ มาพร้อมกับลำโพงทั้งหมด ยี่สิบ จุด ในส่วนของหลังคานะคะ จะเป็นหลังคา glass roof นะคะ หนา สาม ชั้นค่ะ เบาะผู้โดยสารตอนหลังนะคะ นั่งสบายกว้างขวางมากเลยค่ะ นุ่มเหมือนนั่งอยู่โซฟาที่บ้านเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมาพร้อมกับ ที่เท้าแขนแบบนี้เลย เวลาเดินทางไกลไม่เมื่อยแน่นอนค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ MG IM6 ตัวนี้นะคะ สามารถที่จะจองคิวเพื่อทดลองขับกับเซลล์วันวีได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ค่ะ บ๊ายบาย